สวัสดีค่ะ สาวบราซิลนะคะ วันนี้บรูน่ามาถ่ายจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นนางเอก MV ที่เขาเรียกกันนะคะบรูน่ามาถ่าย MV ของพี่สิงโตบรูน่าถ่ายเองนะคะบรูน่าจัดไฟเอง กับผู้ช่วยบรูน่าสองคนอยู่กับบรูน่าตลอดนะคะ สั่งกับเหมียว เป็นครั้งแรกที่บรูน่ามาถ่าย MV ให้ศิลปินนะคะ แบบไม่เคยเลย อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่มาจัด production คือบรูน่าทำ production อยู่แล้วแต่ไม่เคยทำ MV เลย เรารู้สึกแบบตื่นเต้นมาก เราดีใจมากเพราะว่าเป็นพี่สิงโตอ่ะบรูน่าเป็นแฟนคลับพี่สิงโตแล้วบรูน่าเรียนภาษาไทยจากเพลงพี่สิงโตด้วยนะคะและนี้ก็คือเพลงที่วันนี้เราจะมาถ่ายกันนะคะ ลองดู
เธออยู่บนดอย รอคอยรออยู่บนดอย คอยเธอกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะ พี่คอย
ว่าเป็นทรงบรูน่า เพราะว่ามันจะมีแสงตกตรงนี้แล้วก็มี flare ด้วย
ไม่ปรับเลยใช่ไหมเอามาสวย
กี่โมงครับตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้อาจจะดูเหมือนบรูน่าเครียดนะ แต่ว่า
ไม่ได้เครียด
สนุกดี
ไม่ได้เครียดแต่ไม่ได้
มันเช้าจริงมันเช้าจริง
มันเช้าอยู่ค่ะ แต่ว่าสนุกดี ตื่นเต้นนะคะ แต่พี่สิงโตยังไม่มา ก็เลยตอนนี้สบาย
เอ้ยยังไม่ตื่นครับยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่น อันนี้ก็บรูน่าก็ยังไม่ตื่นนะ ต้องดึงกาแฟก่อน โอเค
เอามา
เอาตัวเองแค่พยายามเข้าออกเข้าออกคือเข้า
เดี๋ยวสันตัน
อย่างนี้นะ แล้วก็แบบ
สเก็ตบอร์ดบูน่าเอามาไหม
ไม่ได้เอามา คืออย่างนี้เลย
บูน่าออกไปเลยอ่ะเข้าใจไหมให้บูน่าไปเลยอ่ะออกประตูไปเลยอ่ะเข้าใจปะ
ปิดไหมหรือเปิดดี
เห็นไหม จะได้เห็น flare โอเค ขอบคุณค่ะ ไม่เครียดไม่เครียด
ไม่มีใครเครียดเลยอะมีบูน่าเครียดคนเดียว
ไม่ใช่บุญนากำลังบอกว่า
เลยเองใช่ไหม
บุญนาไม่เครียด
เรคคอร์ดด้วย
โอเค หนึ่ง สอง สาม
ไปจ้า
เอ้ยขอโทษ
น่ะทำไมเธอชอบมา
ได้ไหม
ได้ค่ะ
หนึ่ง สอง สามเอา50เลย50
อยู่ๆก็สูงงงไป
สูงมาก
เราต้องทำทุกอย่างเพื่องานของพี่สิงโตนะคะ
ครับผม
<laughs> กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าทำงานแบบนี้ไม่ง่ายนะคะ <laughs> คือบุญน่าทำให้ยาก <laughs> จริงๆไม่ควรไม่จำเป็นต้องยากขนาดนี้
ใช่ครับพวกเราชอบยากๆครับ
ใช่ไหม
ใช่
ท้าทาย
ทำง่ายๆเราทำไม่เป็น
ถูกต้อง
ทำไฟด้วยเหรอครับ
ทำไฟด้วยค่ะจ้างได้นะคะจ้างได้ สาวบราซิลแสงสว่างอันนี้ชื่อบริษัท
สาวบราซิลแสงสว่าง
ใช่
ชอบเลย
นิดเดียว พี่สิงโตมาแล้ว
เขาไม่บอกให้เราช่วยเลยครับเขาทำเองหมดเลยครับ
เอายุคนี้ก็ต้องอย่างนี้แหละครับยุคนี้พวกคุณเตรียมตกงานได้เลยครับเพราะว่านางแบบเขาทำเองหมดแล้ว เขาไม่เหลืออะไรให้ชาวบ้านทำเลย
เขาไปหมุนอะไรแล้วครับ
ขนาดเพื่อนเขาเองก็ยังไม่ให้เพื่อนเขาทำเลยครับเขาให้เพื่อนเขาให้มัดสายไฟ
สวิตช์ไงเสียบปลั๊กยัง อ่ะ
ถ่ายไม่ใช้เลยนะครับอีกคนทำงานครับอีกคนชงกาแฟกินนะครับ
ครับ
มีกาแฟฟรีเหรอคะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ก่อนถ่ายขอทำกินเองก่อน
<laughs> ดีดีดี
หน้าหนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอย
พูดถึงเพลงเพลงนี้หน่อยครับผม
เพลงนี้ครับ ชื่อว่าเพลง ยังคงดอย ก็คือ ยังคงคอยเนี่ยครับแต่คอยอยู่บนดอยพูดถึง ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เคย มีแฟน อยู่ด้วยกันบนดอยนั่งกินหมูกระทะกันบนดอยทุกปีทุกปีก็ต้องขึ้นไปบนดอยแต่ปีนี้เนี่ยเหมือนเขาไปรออยู่บนดอยคนเดียวและคนรักเขาเนี่ยไม่ได้ตามขึ้นไปบนดอยเขาเลยรู้สึก คิดถึงบรรยากาศที่เคยอยู่บนดอยคนที่เขารักที่เขาเคยกินหมูกระทะบนดอยครับ
บนดอย รอคอยคอยเธอกลับมา
อาจจะกว้างกับพี่กิตสองคนด้วยป่ะ
ได้ค่ะได้ได้
โอเค พี่กิตเลยพี่นี่เลยดิ ไม่เรียกยาก
จะหาวิธีที่จะ
ดูนะฮะดูแบบปิดๆแบบ
<laughs>
เขาเรียกอะไรลึกลับลึกลับ
ใช่ใช่ลึกลับมาก
อีเจ๊นี่ใครวะอะไรเงี้ย
<laughs>
เห็นแบบ
ผ้าจะมีกลิ่น
ดูน่ากลัวมาก
ผ้ามีกลิ่นกาแฟไหม
<laughs>
พี่
มันดูผิดไปหมดเลย
ดูผิด
แต่เดี๋ยว
กระทะกันบนดอย รอ คอยรออยู่บนดอย
เดี๋ยวรบกวนขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะแล้วก็พี่สิงโตอยู่ตรง
ได้เลยครับ ลึกเข้าไปอีกนะมั้ย
อยู่ใช่
น้ำตรงหน่อยน้ำตรงหน่อย
แบบนี้เข้าอีกนิดหนึ่งใช่ค่ะแล้วก็บุญน่าจะขอรบกวนขอเข้าใกล้หน่อยใกล้หน่อยนะคะ
โอเค
ใกล้ได้ครับได้ครับ
ใช่เดี๋ยวน่าจะเข้าตรงนี้เลย
เราควรจะขยับแบบนิดหน่อยหรือว่าน้อยกว่าเมื่อกี้ใช่ไหมหรือว่าตามธรรมชาติ
พี่ แบบนี้เลยแบบ เมื่อกี้เลยใช่ค่ะ
อืมโอเคครับ
แล้วพี่จะอะไรนะภาษาไทยเรียกว่าอะไรจะ
เป่า
เป่าใช่ไหมคะเอาเป่า <laughs> แล้วก็บุญน่าจะเอาออกจากตรงนี้เลยแล้วก็แบบ
อืม นี่ อ๋อ
จะเห็น
นะครับครับ
<laughs> โอเค ทำ position
ว้าว
คอยเธอกลับมา รอ
โตครับ MV เพลงนี้จะเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ ตอนแรกนึก MV เพลงนี้ไม่ออกนะครับแต่ทีนี้ก็เลยมีพี่ตั้มก็แนะนำบอกว่าให้กินหมูกระทะเป็นวิดีโอที่ผมเนี่ยนั่งกินหมูกระทะแล้วก็มีคนอื่นเขาแย้งมาว่าใครจะมานั่งดูผมกินหมูกระทะ3 นาทีผมก็เลยต้องไปหานางแบบ มานั่งกินหมูกระทะพออยากได้นางแบบแล้วเนี่ยงบมันก็สูงใช่ไหม
ครับ
ตังเราไม่มีเพราะตังเรามากินหมูกระทะหมด เราก็เลยพยายามหานางแบบที่ทำได้หลายอย่างที่แบบว่า ถ่ายได้ตัดต่อได้กำกับได้ซึ่งหายากมาก
มีในโลกนี้ด้วยครับ
มีครับผม เคยได้ยินมาว่ามีนางแบบ ทรงนี้อยู่เขาเรียกนางแบบทรงกรรมกร ชอบทำทุกอย่างเอาเองนะครับ ชอบถ่ายเองชอบตัดต่อเองก็เลย ได้บูน่ามา
ว้าบนี
ครับ
สวัสดีค่ะ
่ ครับ
บูน่า
บูนะใช่เมื่อกี้จะเล่นมุกนี้แต่ว่าบูน่าเล่นบ่อยเกินไปก็เลยไม่ได้เล่น ฉากนี้สองคนอาจจะไม่ work
เข้ามาอีกนิดนึงดีกว่า มันเหว่งมาก
ต้องคนเดียวก่อนใช่ไหม
พอแบบ ก้าวแบบเคยชินอะลุกเฉยๆเลย
คิดว่าอาจจะไม่
แล้ว
work
น่าจะคนเดียว
ใช่
โอเคได้ถ้างั้น
ถ้าพี่อยู่ด้านหลังมันจะดูตลกไหม
ถ้าเราคุยเราไม่ค่อยได้คุย ใช่หรือไม่ก็ระวังพี่เดี๋ยวดึงโอเค
ยืนใช่ มันจะดูมันลอยอยู่
เฮ้ย เซฟอยู่หลัง
ไหนอ่ะ
อยู่นี่
สวยครับ
สูงไหมครับตรงนั้นสูงไหมครับ
สูงนะครับ ผมไม่ค่อยชอบความสูงเลยพวกนี้
โอเค โอเค โอเคนะ
โอ้แล้วคนนั้นก็ฝากชีวิตไปที่ประตูเนี่ยนะเยี่ยมไปเลยสิ
ประตูมันก็ปิด
ขอ
เออ
มือ
โอ้โห
เอาจับประตูไว้เอา
เอา
ต้องดึงขอบกางเกงก่อน
ดึงขอบกางเกงไหม
ดีกว่าไหมมันลื่น
อ่ะ
เหรอ
นี่
จะทิ้งตัวไหมครับ
คิดว่า
มือดีกว่ามือดีกว่าขอบกางเกง
มือดีกว่าเดี๋ยวกางเกง
เอ้ยต้อง กางเกงไม่ใช่หู
โอ๊ยเดี๋ยวกางเกงหลุด
ดีกว่า
เดี๋ยวจับตรงนี้ไว้ให้
จับแบบนี้
จับนะ
หรือถ้ามันสวยไม่คุ้มเสี่ยงเนี่ยเราโยนทิ้งคลิปนี้ทิ้งก็ได้นะเรามีภาพสวยๆเยอะอยู่
เอาไป
โอเค
เปิดเพลงไหมคะ
เพลงได้
เอาเลย
มาบอกรักกันบนดอย ที่คงต้องเศร้าหนาวหอยคงหนาวตายบนดอย รอคอยคอยเธอกลับมา รอ คอยรออยู่บนดอยคอยน้องกลับมา นานกว่านี้พี่ใจไม่มีแล้วนะ คอยรอคอยรอ คอยเธอกลับมา รอ
นี่อาหารกองเลยครับผม
ใช่ครับ ก็เป็นแบบว่า ทำอะไรต้องทำให้มันดี
ครับ
ทำ MV ก็ทำให้มันดีกองต้องอ่านต้องกินดีอยู่ดี
ครับ
เมื่อกี้ ผมเห็นคุณเต้นอ่ะ คุณรู้สึกอะไรอ่ะ
รู้สึก ฟังแล้วคิดถึงบ้านค่ะ
เหรอ
ใช่
คุณอยู่จังหวัดอะไร
อยู่กรุงเทพค่ะแต่เหมือนบรรยากาศเราได้แบบว่าต่างจังหวัด
แล้วไปคิดถึงบ้านที่กรุงเทพได้ไง
ไม่เหมือนแบบว่าถ้าเราเป็นคนดอยหรือว่าเป็นคนต่างจังหวัดเนี้ยฟังดนตรีสล้อซอซึงก็อยากจะกลับฟังคุยนึกถึงท้องนาท้องไร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณก็เลยเซิร์งเลย
เซิร์งเลย
คิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้าน
บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่กรุงเทพ
เยี่ยมไปเลย ช่างเชื่อมโยงดีจริงๆครับ
น้องอาร์ม
บนดอยกินอะไรเหรอ จากที่ผมเห็นใน TikTok นะ หมูกระทะ ไม่รู้ทำไม
หน้าหนาวนี่
หน้าหนาวนี่ work เลย
กางเต็นท์เขาก็จะแบบเห็นนะครับภาพใน TikTok ก็จะถ่ายรูปบนดอยมีหมอกแล้วก็จะมีหมูกระทะเนี่ย
ครับ
ตอนผมแต่งเพลงมันเลยแบบ คำนี้มันเลยเด้งมาเอง เพราะว่าเหมือนมันเคยเห็นไง
เจ้าของสถานที่ครับ
หอมฉุยเลยอ่ะ
ทำไมมันหอมฉุยขนาดนี้
ถ้าขึ้นไปบนดอยจะกินอะไรครับ
ฮะขึ้นไปบนดอยเหรอ กินกันเองนี่แหละ
ฮะ มีเป็นยังไงครับที่คิดไว้
ก็ชอบมากอะค่ะ เพราะว่าพี่สิงโตก็ให้บูน่าทำในสิ่งที่แบบบูน่าคิดไว้คือฟังเพลงแล้วเรารู้สึกว่ามันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็เลย คิดคอนเซ็ปต์ขึ้นมาแล้วก็เล่าให้พี่สิงโตฟังแล้วพี่สิงโตชอบก็เลยแบบเขาก็ให้บูน่าทำแล้วก็ถ่ายกันแล้วมันก็จะมีบางฉากที่ถ่ายยากนิดนึงเราให้ทีมงานลำบากนิดนึง แต่ก็
ถ่ายยากเพราะใครถ่ายยากเพราะใคร
เพราะบูน่า อยากได้ฉากแบบละเอียดละเอียด
เรื่องราวมันจะเป็นประมาณไหนครับผม
เรื่องราวก็เป็นจริงๆแล้วเล่นเป็นตัวเอง ก็เป็นสาวบราซิลกำลังถ่ายคลิปของตัวเองอยู่ในห้องครัว แล้วกำลังจะทำหมูกระทะ เป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ถ่ายแบบความรู้สึกแบบ feeling แบบชิลๆมีความสุขกับการถ่ายคลิป แล้วก็กินหมูกระทะ
รอดูอ่ะ
เออรอดู
รอดูให้เขากินข้าว
ใช่
ให้กินข้าวนะรอดูรอชมนะครับฝากด้วยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อะไร
จะมีปากเสียง
เมื่อกี้ผมแวบขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนนี้วุ้นน่าจะบอกว่าเริ่มมีปัญหากันในกองถ่ายอะค่ะ ใช่ ตอนนี้มีดราม่านิดนึง เมื่อกี้ยังไงเราเรื่อง
กดถ่ายค่ะ ถ่ายอย่างดีเลย ถ่ายดีมาก แต่ว่ามันลืมกด record
ใครครับ
ไอเตี้ยนี่ไอเตี้ยนี่
ทำไมทำอย่างนี้
ลืมกด record
แล้วแค่ทุกคนเห็นบูน่าหัวเราะในคลิปอะค่ะ เป็นเพราะว่าบูน่าเห็นซันดุเหมียว
ทำได้ไงบูน่าฉันบอกเหมียวว่า
มึงกด record ไม่ยอม